ดีค่ะทุกคนวันนี้นะคะ ก็อยู่กับช่องวารีคีรินกันอีกเช่นเคยนะคะ วันนี้นะคะเราก็มาเล่นแมปชื่อว่า Club Roblox อาร์ พี กันนะคะ ซึ่งเราอ่ะเคยเล่นไปแล้ว แต่เราอ่ะจะมาเล่นให้คนดูดูนะคะไปเดี๋ยวเราไปเล่นกันเลย มันก็จะเกี่ยวกับเลี้ยงลูกอะไรนะคะไปเดี๋ยวเราไปเล่นกัน อ่ามาแล้วนะคะ ตอนนี้นะคะมันก็กำลังโหลดข้อมูลผู้เล่นอยู่นะคะ เดี๋ยวรอสักครู่นะ ข้อมูลผู้เล่นใช้เวลานานกว่าที่คิด ที่คาดที่คาดโอ้ย อ่านผิดอ่ะ อ่านผิด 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 เดี๋ยวรอก่อนนะทุกคน มาแล้ว ชื่อเล่นตัวละครของคุณ เราจะตั้งว่าอะไรดี จะตั้งว่า วาลีละกันนะ อุ๊ย ชื่อเรานี่แหละ เอิม ที่จริงเราเอาชื่อเดิมก็ได้ ชื่อเดิมในเกมอ่ะ อือฮึ มาค่ะทุกคน ตอนนี้นะคะ คนอื่นนะคะ เขาก็มีลูกนะคะ แต่ว่าเรานะคะยังไม่มีลูกเลยในเกมเนี้ย มาคุยเดี๋ยวเราขออนุญาตลบกระต่ายตัวนี้ออกก่อนนะคะ เอาออกแบบนึงนะคะ เพราะว่าเราไม่อยากมีสัตว์เลี้ยง เออเอาออกได้ไหมอ่ะ อืม เหมือนน่าจะยังเอาออกไม่ได้หรือว่าเราไม่รู้ แต่เรายังไม่มีลูกเลยนะ เดี๋ยวเรานะคะก็จะไปหาลูกกันนะคะ ไปกันเลย กำลัง teleport นะคะ เดี๋ยวเราจะไปเอาเด็กนะคะ นี่มีเด็กนอนอยู่ตรงนี้สองคน เดี๋ยวเราจะทะลุประตูนี้ไปนะคะ เดี๋ยวนะคะ เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะ teleport อยู่นะคะ นานมาก รอก่อนนะคะทุกคน ใจเย็นๆนะ ใกล้แล้วค่ะ ใกล้แล้ว แล้วก็มาแล้วนะคะทุกคน มาถึงแล้ว มาเรามาเลือกลูกกันเถอะ เอ๊ะทำไมชุดเราเปลี่ยนเนี่ย อ๋อกลับมาเป็นเหมือนเดิมแล้ว นี่ สามารถดูได้ด้วย อันนี้นะคะก็จะเป็น เบบี้ ทารกเด็กเล็ก เด็กนะคะ แต่ว่าถ้าเป็นเด็กแบบนี้นะคะ ก็คือ สิ้นสุดแล้ว นี่ เราค่ะจะปรับ เราจะเอาลูกผู้หญิงผู้ชาย เอาเป็นผู้หญิงไปก่อน ชื่อว่าอะไรดี แม่ชื่อวาลี ตั้งชื่อว่าอะไรดีนะ ชื่อ อุ๊ย เดี๋ยวขอเอาพิมพ์ใหญ่ ชื่อน้ำหวานแล้วกันนะทุกคน น้ำ เดี๋ยวขอหาก่อน น้ำหวาน น้ำหวาน โอเค ต่อไปก็จะเป็นสีผิว เอาสีผิวนี้ ต่อไปนิสัย คนที่ชอบเก็บตัวหรือว่าภายนอกดี อืม อุ๊ย เอาเป็นแชตตี้ไปกันแล้วกัน ดีหรือช่วยร้าย ลูกเราก็ต้องดีอยู่แล้ว เอาดีมากไปก่อน เอาสงบหรือกระวนกระวาย งั้นลอง ลองสงบก่อนนะคะ ใจเย็นเฉยๆนี่แหละ เอา สั้นหรือสูงเหรอ เอาตัวสูงๆไว้ก่อน โอเค เราได้รับลูกแล้วนะคะ น้องน้ำหวานกลับบ้านกับแม่นะคะ รับเลี้ยงเด็ก เราปรับได้เหรอ เฮ้ย ไม่เอา ไม่เอา เฮ้ย เราจะ เราจะเลี้ยงแค่คนเดียว เราจะเลี้ยงแค่คนเดียว งั้นเดี๋ยวเอาไว้ก่อนแล้วกัน เดี๋ยวเราค่อยไปไอ้นี่ เราค่อยไปปรับใหม่ เราค่อยไป ลบออก เฮ้ย เออ ลบออก ไม่เอา อืม โอเค เราจะเลี้ยงแค่น้อง อ้าว น้ำหวาน น้ำหวานทำไมหนูไม่อยู่ตรงนี้ เอ้า แล้วเราไปวางน้ำหวานตอนไหน เออ อุ้มก่อน น้ำหวาน ทำไมน้ำ น้ำหวานไม่ติดมือเรามาทุกคน เดี๋ยวเราลองกลับบ้านดูสิ โหอยากซื้อบ้านใหม่อ่ะ บ้านนี้คือเก่า เอาเป็นบ้านหลังนี้ละกัน เอ๊ะ อุ๊ย หลังนี้หลังเล็กเกินอ่ะ นี่เอาบ้านในเมืองไปเลย รอก่อนนะคะทุกคน รอก่อนนะ เออเราเอาบ้านเก่าไปก่อนก็ได้นะคะ ไม่จำเป็นต้องเอาบ้านใหม่อะ เอาบ้านเก่าไป กลับบ้านเก่าของเรานะ ลูกเอ้ย เฮ้ย เอ คือแบบเรารู้สึกว่า เล่นแบบนี้อ่ะมันเริ่มน่าเบื่อแล้วทุกคน เพราะว่าเราเคยเล่นแล้วไง งั้นเดี๋ยว อุ้ยมีเด็กเลี้ยงน้อง เด็กเลี้ยงน้องด้วย อืม คือเอาไง คือยังไง คือยังไงอะทุกคน อ่ะงั้นเราออกจากแมปก่อนแล้วกันนะ เดี๋ยวเราไปเล่นแมปอื่นกัน มาค่ะทุกคนตอนนี้นะคะ เราก็มาแมปใหม่แล้วนะคะ ชื่อว่า Hotel นะคะ เป็นแมปเกี่ยวกับโรงแรมหรือเปล่า ไม่แน่ใจ เพราะว่าแมปมันชื่อว่า Hotel มาทุกคน คือเราอ่ะก็ไม่เคยเล่นแมปนี้มาก่อนเลยนะ แล้ววันนี้ก็จะมาลองเล่นกันดูแหละ คือตอนนั้นมันเป็นแบบแมปแบบแมปค่ายพักแรมอะไรตรงนั้นเห็นปะ เราก็เคยเล่น เคยเล่นตั้งแต่ภาคหนึ่งแล้วด้วย ไม่รู้ว่าตอนนี้มันมีถึงภาคไหนแล้ว เพราะว่าแมปมันเก่ามากแล้ว แมปนี้ก็คงจะเก่าเหมือนกันนั่นแหละเห็นตั้งแต่ นานแล้วอ่ะ โหในลิฟต์อะคนเยอะมากทุกคน เต็มแล้วเต็มแล้วเราจะอยู่หน้าลิฟต์แหละ คือลิฟต์นี้เราเข้ามาคนแรกเลยนะ ไม่เชื่อลองย้อนกลับไปดู Hello thank you for เอ่อพูดภาษาไทยสวัสดีคุณเลือกโรงแรม โอ๊ยอ่านไม่ทัน ใช้หืมทุกคนเราอ่านไม่ทันเร็วเกิน ใช้คีย์การ์ดเหรอ เราจะเอาห้องไหนดี เราเอาห้อง สามศูนย์สามแล้วกัน สามศูนย์สาม อนุญาตให้ค่ะ ให้เข้าพักศูนย์จุดสองคน สามศูนย์สาม เราอยู่ชั้นสามนะคะทุกคน อันนี้เท่าไหร่สามศูนย์หนึ่ง เฮ้ย เราได้อยู่กับคนนี้เหรอ เย่ จะไปปลดล็อกห้องเขาให้ตายจริง คือสามารถนอนได้ มาแล้วยังไงต่อ โอ้ นอนรอแล้วกัน อืม คือตอนเนี้ยค่ำแล้วนะคะทุกคน เฮ้ย เสียงอะไร เสียง
Attention, please. There has been a report of an emergency. Proceed calmly to the nearest exit and leave the building immediately.
เสียงอะไรอ่ะ
Do not use the elevators, use stairwells where necessary.
เฮ้ย นาย เสียงอะไรก็ไม่รู้
Attention, please. There has been a report of an emergency. Proceed calmly to the nearest exit
ฉัน กลัวนะเพื่อน
and leave the building immediately. Do not use the elevators, use stairwells where necessary.
เพื่อนจะไปไหน
Attention, please. There has been a report of an emergency.
คือยังไง
Proceed calmly to the nearest exit
ทุกคนคือแบบ นี้เราไม่เคย เล่น
and leave the building immediately. Do not use the elevators, use stairwells where necessary.
เอ้ย อาเจย อ้า คืออะไรอะทุกคน หืม โห ยี่สิบ Robux เลยเหรอ เฮ้ย คือ คือตอนนี้เราเหลือหนึ่ง Robux โอ้ย เดี๋ยวเราจะลองเปลี่ยนแบบมาเล่นแบบนี้นะคะ A Normal Camping Story ถ้าอ่านผิดขออภัยด้วยนะคะ A Normal Camping Story นะคะ แล้วก็จะมาลองเล่นแบบนี้กัน มาเดี๋ยวขออ่านตรงนี้ก่อนนะ เรื่องแคมปิ้งปกติ เป็นเกมเรื่องราวปกติ ที่คุณไปตั้งแคมป์กับเพื่อนของคุณ แต่บางสิ่งบางอย่างผิดพลาดผิดปกติมาก เตรียมตัวสำหรับผจญภัยด้วยเซอร์ไพรส์และพล็อตพล็อต twist จำนวนมาก เกมนี้เป็นเหมือนหนังประมาณ สี่สิบห้า ปี เออ งั้นน่าสนใจมาก ลองเล่นดูค่ะ ทุกคน คือเราเข้ามาใน map แล้ว ปะ เราจะเอาอันนี้นะคะ กำลังรอผู้เล่น ผู้เล่นต้องเจ็ดคนนะ กระโดดเรียกผู้เล่นแล้วกัน เพื่อน เอ้า ได้แค่สองคนเองเหรอ โห ตายจริง มันไม่ยุติธรรมเลย <sighs> คุณไม่ฮ่าฮ่าคุณไม่ควรเห็นข้อความนี้ อะไร กำลังรอให้ผู้เล่นโหลด ฮือ เธอเธอเราอยู่กันสองคนน่ะ เราจะทำยังไงดีอ่ะ ก็ไม่รู้เหมือนกันน่ะ ฉันกลัวมากเลย ใช่ใช่เราจะทำยังไงดี มันแปลกๆที่ชื่อสถานที่ คือที่ตั้งแคมป์แต่เราอยู่ในลิฟต์ งั้นมาดูซิว่าเกิดอะไรขึ้น นี้เลยเราพูด ฮึม ไป ไปกันเลย สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกคน สวัสดี อุ้ยชื่อเจอรี่เหรอ ฉันชื่อเจอรี่ และนี่ก็อะไรเนี่ย ก็อุ้ยทุกคน อ่านไม่ทันอ่ะ โถเราทะลุตัวเขาได้ด้วย ทำไมไม่มีใครตื่นเต้น ฉันไงฉันตื่นเต้น บางทีมันอาจจะเป็นเพราะว่านี่ไม่ใช่ อะไรเนี่ยทุกคนเราอ่านไม่ทันเลยอ่ะ ไม่อ่านแล้ว โอเคตาฉันมา ไปไหนไอ้บ้า รอกันด้วยสิ ทุกอย่างที่นี่ปลอดภัย และสวยงาม ดูกบที่ยอดเยี่ยมนี้ น่ารักไหม ไม่เห็นน่ารักเลย เฮ้ย เจอรี่ เจอรี่เหวอเลย บางครั้ง ธรรมชาติ ก็โอ๊ย อีกแล้ว ที่นี่เรา สปูกี้วูด สถานที่ที่ โอ๊ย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  มองไม่ชัดเลย รอฉันด้วยสิ เจอรี่ ทำไมเจอรี่เจออะไร หน้าเจอรี่เหวออย่างนั้น เจอรี่นายเจออะไรอ่ะ เจอรี่ เป็นอะไร ฉันได้ยินอะไร บางอย่าง มีคนอยู่ที่นี่ กับเรา อะไรอ่ะ เฮ้ย ปีศาจ ทุกคน วิ่ง โอ้ แค่บ๊อบ เดี๋ยวอะไรนะ ใช่ แค่บ๊อบ เฮ้ย ฉันเริ่มกลัวแล้วนะ อย่ากังวลเลย เขาเป็นปีศาจ ที่สงบสุข นี่มันแปลกมาก อย่าพูดอย่างนั้น คุณจะ โอ๊ย พูดอะไรอ่านไม่ออกเลย ไอ้เจอรี่ แบบนี้มันอะไรคะเนี่ย เชือกต้องหัก เฮ้อ คือน่ากลัวอยู่นะ มากับเราบ๊อบ A Game by Broken to Four อะไรเนี่ย หายไปแล้ว แรงบันดาลใจจากเกมแคมปิ้งของ Samson เอ็กซ์ วี ไอ เหรอ กับเรื่องราวไม่เคยบอกมาก่อน ยังไง เสียงเราเคาะโทรศัพท์นะทุกคน จบแล้วเหรอทุกคน ฮะ คือเรื่องราวสั้นมากเอาจริง คืออันนี้คือจบแล้ว จริงเหรอ จริงเหรอทุกคน อ๋อยังไม่จบ ในที่สุดเราก็มาถึงแล้ว บ๊อบจะไม่ทำให้ปัญหาตอน โอ้ย คุณแน่ใจนะ แน่นอน ฉันจะแสดงที่ตั้งแคมป์ต่อไปนี่เป็นห้องโดยสารแต่เราจะฮ่าอือหือเกือบถึงแล้ว บ๊อบนายไม่รอฉัน อ๋อไม่ใช่บ๊อบ เจอรี่นายไม่รอฉันเลยอ่ะ เอ้า นี่คือห้องน้ำ มาที่นี่เมื่อคุณต้องการ เฮ้ เจอรี่ ฉันคิดว่าอะไรเนี่ยทุกคนฮะ หมอนี่เป็นใคร ฉันไม่รู้ เฮ้ย เขาไปแล้ว และเขาไม่ได้ล้างมือ อย่าลืมมัน ไม่มีอะไรต้องกังวล โอเค ดังนั้น ฉันจะปล่อยให้พวกคุณสำรวจที่ตั้งแคมป์ อย่าลืมว่าคืน อะไรอะไรเนี่ยทุกคนอ่านไม่ทันเลย อืม อืม คือเราออกมาสำรวจนะทุกคน อ้าวมืด คือทุกคนคะ คือเราเริ่มรู้สึกว่าคลิปมันจะยาวเกินไปหรือเปล่าคะ คือก็คือเราขอพอแค่นี้ก่อนนะคะ อ่ะ ก็สำหรับคลิปนี้นะคะ ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด ซับสไครบ์ ให้ช่องเราด้วยนะคะ พบกันใหม่คลิปหน้าค่ะ บ๊ายบาย